เสียงหวีดมาแต่ไกลรถธรรมดา211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับ เป็นรถธรรมดาที่มาก่อนรถเร็ว109นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ขบวนที่มาเป็นรถธรรมดานะครับ211กรุงเทพตะพานหิน ยังไม่ใช่รถเร็ว109นะครับ เสียงหวีดมันหวานซะเหลือเกิน GA ฮะ หมายเลขอะไรฮะเสียงหวีดอย่างนี้รู้แน่นอน GA ครับ มีตั๋วเตรียมตัวนะครับ211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน ได้พี่ใหญ่ทางขบวน GA หรือเปล่าวะ ต้องใช่แล้วแหละนะครับ ถึงว่าทำไมเสียงหวีดมันหวานเหลือเกินได้ GA
ทราบ
545555ทำกระบวน
ผู้โดยสารมีความประสงค์
หัวรถจักรอารมณ์ดีฮะตอง53 ตัวเลย
ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
นะครับ มีตั๋วขึ้นเลยครับ211
ขบวนรถเที่ยวชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่211 รับส่งที่สถานีกรุงเทพไปทางสถานีสะพานหิน
กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับ
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
211นะครับไม่ใช่109นะบอกก่อน
ออกจากที่ชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
109 กำลังมานะครับแต่ไม่รู้ว่ารถอยู่ไหน รถจะไปจอดที่สถานีวังกาบบางมูนาค
สถานีวังกา บางนาหอไกลงตะโก
หอไกลนตะขบและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟตะพานหินนะครับ
ไปทางสถานีสะพานหินครับ
เป็นรถธรรมดานะฮะไม่ใช่รถเร็วนะครับไม่รู้ว่า109อยู่ไหน นะครับแต่น่าจะกำลังตามหลัง211มาโอ้ย เสียงหวีดมันจ้าเอ้ยมันหวานซะเหลือเกิน GA 4555ตอง53ตัวนะครับนะ อารมณ์เหมือนรถเร็ว111อ่ะตอง13ตัวแล้วก็เอาตอม4 1 1 1 1นั่นแหละ นะ โอเค ออกไปอย่างสวยงามฮะ211ต่อไปจะเป็น109นะครับไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนแล้ว นะครับนะ โอเค โอเคไปอย่างสวยงามฮะ211เดี๋ยวไปเจอกันตอน109นะครับไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนแล้วนะครับ บาย